Fun Fact BFC การปลูกกระดูกฟันแต่ละประเภทมีอะไรบ้าง ถ้าอยากรู้แล้วก็ตามแอดมาเลย แบบที่หนึ่ง Allograft กระดูกจากผู้บริจาคอวัยวะ เป็นเซลล์กระดูกที่ไม่มีชีวิต ซึ่งมีความเสี่ยงที่ร่างกายจะต่อต้าน อาจทำให้กระดูกไม่เชื่อมติดกัน แบบที่สอง Autograft กระดูกของคนไข้เอง น่าจะนำมาปลูกในส่วนของการฝังรากเทียม ซึ่งร่างกายจะไม่ต่อต้าน ตำแหน่งที่นิยมเก็บก็คือกระดูกขากรรไกรบริเวณฟันคุดและคาง Xenograft กระดูกจากสัตว์ ราคาค่อนข้างสูง เพราะกรรมวิธีในการฆ่าเชื้อค่อนข้างยุ่งยาก แต่ข้อดีก็คือกระดูกชนิดนี้ละลายช้ามาก และเนื่องจากคุณสมบัติในการละลายช้านี้ จะทำให้ร่างกายสามารถสร้างกระดูกใหม่ขึ้นมาทดแทนได้ดี จึงนิยมใช้กระดูกสังเคราะห์แบบ xenograft ในการปลูกกระดูกฟัน และแบบที่สี่ Alloplast กระดูกสังเคราะห์ทำจากวัสดุสังเคราะห์ เช่น เซรามิก แคลเซียม ฟอสเฟต กรณีคนไข้รากฟันเทียมไม่ว่าจะเป็นรากฟันเทียมไม่กี่ซี่ หรือรากฟันเทียมทั้งปาก ที่จะต้องมีการปลูกกระดูก ที่ บี เอฟ ซี ของเราจะเลือกใช้กระดูกสังเคราะห์ xenograft ในการปลูกกระดูกครับ